สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้แม่สมได้ปลากูห่าเนาะค่ะ ปลากูห่าลักษณะจะคล้ายๆปลาช่อนนะคะ เพื่อนบ้านเอาให้ค่ะ เพื่อนไปใส่ดาง ใส่ตะข่าย หรือว่าใส่มองอะค่ะ ใส่ไต่น้ำแข็งเนาะค่ะ เพิ่นได้มาเยอะ เพิ่นก็เลยแบ่งให้มาตัวหนึ่ง กิโลกว่าอยู่ค่ะนี่ กิโลกว่าอยู่ ตัวบักใหญ่ ปลาที่แม่สมเคยลงไปอะค่ะ ว่าราคาแพงกว่าปลาแซลมอนเนาะค่ะ เพราะว่าเป็นปลาจากทะเลสาบน้ำจืดเนาะค่ะ บ่แม่นปลาเลี้ยง ปลาแซลมอนเพิ่นเลี้ยงได้เนาะค่ะ ปลาแซลมอนก็เลยถูกกว่า แม่สมว่ารสชาติเหมือนปลาช่อนนะคะ ไข่ก็แซ่บๆค่ะพี่น้อง ต้มยำ แม่สมสิเอาไปต้มยำเนาะค่ะ เพื่อนบ้านเอามาให้แล้วเอาไว้ข้างนอกบ้าน มันก็เลยสีผิวแห้งๆแหน่ มื้อเช้าสดๆอยู่จ้ะ แต่ว่าเอาไว้ข้างนอกโดนลม ก็เลยแห้งแหน่ค่ะ เพราะว่าอากาศข้างนอกก็ประมาณ 1 องศาค่ะเพื่อนๆ แม่สมก็เลยสิเอามาแล่ เอามาแล่เนาะค่ะ แล่ไว้มื้ออื่นสิเอาทอดใส่เนยให้ลูกกินค่ะ ปลาสดๆมันแซ่บ นี่นะคะ นี่ ไข่เพิ่นคือปลาช่อนเลยค่ะ คือไข่ปลาช่อนยาวๆนี่ค่ะ ต้มยำแซ่บๆค่ะ ต้มยำพุงปลาหัวปลาเนาะค่ะ นี่ตัวบักใหญ่ แม่สมเอาให้เบิ่งซั่นดอก <laughs> อยู่ในตลาดก็มีขายค่ะ เป็นแบบที่เพิ่นแล่เนื้อออกแล้วก็ประมาณกิโลหนึ่งก็ประมาณ 30 ยูโร กิโลเป็นพันเนาะค่ะ แพงกว่าปลาแซลมอน เพราะว่าเป็นปลาที่บ่ได้เลี้ยงเนาะค่ะ เป็นปลาธรรมชาติอะค่ะ โอเคนะคะ แม่สมเอาให้เบิ่งตัวบักใหญ่ค่ะเพื่อนๆ ตัวบักใหญ่ค่ะ รสชาติก็เหมือนปลาช่อนนะคะ นี่แหละ นี่นะคะ ไข่มัน มีมันพร้อมค่ะ ต้มยำแซ่บ ตอนนี้ลูกกับแฟนก็ไปตกปลา ตกปลาไต่น้ำแข็งค่ะ มื้อนี้อากาศดีเนาะค่ะเพื่อนๆ 1 องศา มีแสงแดด ลูกๆกับแฟนก็เลยออกไปทะเลสาบน้ำจืดหน้าบ้านค่ะ ตอนนี้กำลังสิไปตกปลาไต่น้ำแข็งอยู่ ตอนนี้ทะเลสาบหน้าบ้านก็ยังเดินบนน้ำแข็งได้อยู่ค่ะ อากาศก็เริ่มอุ่นขึ้นมาทุกวันแล้วค่ะ ตอนนี้ 1 องศา แต่ว่ากลางคืนก็มีติดลบอยู่ค่ะ -8 -9 อยู่ กว่าน้ำแข็งหน้าบ้านสิละลายหมดก็ช่วงวันแรงงานพุ้นล่ะค่ะเพื่อนๆ นี่เนาะ เดี๋ยวแฟนสิตกปลาไต่น้ำแข็งแล้วก็ใส่เบ็ดไปค่ะ ข้ามคืนพร้อมค่ะ เดี๋ยวแม่สมแล่ปลาเสร็จ เดี๋ยวแม่สมสิพาไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพามาเบิ่งปลาอีกนิดนึง <laughs> ปลากูห่า หรือว่าปลาช่อนฟินแลนด์เนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆ แล่ไว้ก่อนค่ะ มื้ออื่นสิได้ทอดใส่เนยให้ลูกกิน ปลาสดๆมันแซ่บ โอเคเนาะเพื่อนๆเนาะ สวัสดีค่ะ